ลูกพรุนจ้ะ ลูกพรุน ต้นนั้นก็หลายเยอะ ดกเยอะ แต่ว่าจะพาดูนิดเดียวจ้ะ ในสวนเนาะ พาดูนิดเดียวจ้ะ <laughs> พาดูสวนนิดเดียวจ้ะ เนาะ แบล็คเบอร์รี่ก็ดก ดก ดกจ้ะ เป็นดอกอยู่ก็มีจ้ะ เนาะ พุ่มใหญ่จ้ะ ขนาดตัดทิ้งแล้วนะนี่ ดูว่า ขนาดตัดทิ้งแล้วนะ ยังเยอะเนาะ ยังเยอะ ยังหลายเลย <laughs> นี่ ซูชินี่จ้ะ บวบฝรั่งดกอยู่เนาะ เนาะ นี่ต้นนี้ ไอ้มันงอก ฉันเอามาปลูกจ้ะ มันงอกเองมันเนาะ ไอ้ฟักทองที่เราซื้อมากินน่ะ ฟักทองฮอกไกโดจ้ะ ดูว่า แมงผสมพันธุ์ให้เนาะ ผสมเกสรเนาะ แมงเนาะ <laughs> พาไปดูราสเบอร์รี่จ้ะ ดอกไม้ก็แห้งแล้ว กระเทียมก็แห้งแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะขุดจ้ะ อีกจัก 2-3 วันก่อน แอปเปิลก็ลูกใหญ่แล้วจ้ะ เดี๋ยวให้ดูแอปเปิล เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน ให้มันแล้งจ้ะ มันก็เลยลูกไม่ใหญ่เนาะ ราสเบอร์รี่ สุกแล้วจ้ะ ฉันเก็บทุกวันเลย <laughs> อร่อย เนี่ยต้นที่ว่าซื้อมาจากที่ไปเก็บในป่าใหญ่มันเนาะ ลูกมันใหญ่เนาะ ดอกไม้จ้ะ กำลังเป็นดอกข้างล่าง พาดูยัง ลืม <laughs> ว้าว ตัวใหญ่ๆ แมงภู่ โอ้ย มันชอบดอกลาเวนเดอร์ด้วยจ้ะ นี่ เห็นไหม มันจะมาเกาะลาเวนเดอร์กันหลายจ้ะ โอ้ย เสียงบินด้วย <laughs> ตัวใหญ่ๆ เนาะ ดูแอปเปิลจ้ะ แอปเปิลมีต้นเดียวจ้ะ โอ้โห เน่าแล้วนี่ เห็นไหม เน่าแล้ว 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 มีต้นเดียวจ้ะปีนี้ โอเคจ้ะ ดูแค่นี้พอก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปยาว แล้วชมคลิปต่อไปจ้ะ เดี๋ยวไปดูต้น ดูสวนอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ